เหมือนกันนะครับนะครับเล็กนะครับใช้การได้เหมือนกันนะครับแต่เราจะไปทำให้กิ่งก้านของเขานะครับใหญ่ขึ้น นะครับ โดยการแยกนะครับแยกหน่อนะครับว่านหางจระเข้ออกไปแยกไปปลูกแบบเดี่ยวนะครับตอนนี้รวมกันอยู่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ นะครับแน่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำนะครับนี่นะครับหน่อนี้นะครับนำไปปลูกแยกใหม่นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆและ เอฟ ซี มาดูวิธีการขยายหน่อนะครับและการแยกนะครับต้นว่านหางจระเข้นะครับต้นว่านหางจระเข้นะครับมีประโยชน์มากมายนะครับในบ้านนะครับ เป็นไม้ประดับก็ได้นะครับดูนะครับเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับสวยนะครับ นะครับเมื่อแตกมาขนาดนี้แล้วนะครับที่บ้านผมเองนะครับ แล้วก็ใช้นะครับในเรื่องบาดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกก็ได้นะครับ หรือว่าการนำไปทำน้ำดื่มก็ได้นะครับน้ำดื่มว่านหางจระเข้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา แยกนะครับ แยกหน่อนะครับถึงตอนนี้แน่นมากแล้วนะครับ แยกให้หน่อของเขานะครับและลำต้นของเขานะครับ นะครับทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับตอนนี้นะครับเรียวแล้วนะครับเพราะว่าแน่นมากแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแยกแล้วครับแล้วก็การขยายหน่อว่านหางจระเข้นะครับทำให้ต้น ว่านหางจระเข้นะครับมีกิ่งก้านนะครับที่ใหญ่ขึ้นนะครับ และมีประโยชน์นะครับและใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับครับผมตามมาดูวิธีการขยายหน่อนะครับและแยกต้นว่านหางจระเข้กันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาแยกนะครับ ครับผมหน่อนะครับ ต้นว่านหางจระเข้นะครับที่แน่นมากเลยครับตอนนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะแยกนะครับ นำไปปลูกนะครับไปปลูกใหม่และเลี้ยงใหม่นะครับ ทำให้ กิ่งและก้านของว่านหางจระเข้นะครับใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเล็กนะครับ ใช้การได้เหมือนกันนะครับนะครับเล็กนะครับใช้การได้เหมือนกันนะครับแต่เราจะไปทำให้กิ่งก้านของเขานะครับใหญ่ขึ้น นะครับ โดยการแยกนะครับแยกหน่อนะครับว่านหางจระเข้ออกไปแยกไปปลูกแบบเดี่ยวนะครับตอนนี้รวมกันอยู่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ นะครับแน่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำนะครับนี่นะครับหน่อนี้นะครับนำไปปลูกแยกใหม่นะครับ เพื่อให้ใช้ได้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ ว่านหางจระเข้นะครับมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆหลายอย่างนะครับ ในครัวเรือนของเรานะครับ หรือในบ้านเรือนของเรานะครับนี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปไปตัดเลาะออกนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูวิธีการนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับทำให้กิ่งนะครับเนี่ยกิ่งก้านนะครับ แบบนี้นะครับ ใหญ่มากขึ้นกว่านี้นะครับ ดูนะครับ แบบนี้นะครับจะแน่นเกินไปนะเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยแตกหน่อเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ยครับ นานแล้วนะครับ สวยก็สวยอยู่นะครับ เนี่ยทำเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ หรือว่าไฟไหม้น้ำร้อนลวกเราก็สามารถมาตัดนะครับเนี่ยตัดพวกนี้นะครับ นำไปใช้ได้นะครับเนี่ยครับ หรือว่านำไปทำน้ำดื่มก็ได้นะครับ น้ำดื่มว่านหางจระเข้นะครับ ดูนะครับปลูกแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็สวยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่ตัดไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับ เราปลูกแบบนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับดูนะครับปนกับต้นไม้อย่างอื่นนะครับ ดูนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ วิธีการนะครับ แยกนะครับ หรือว่าการชำเพื่อทำให้กิ่งนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยกิ่งหรือว่าเนี่ยครับ หน่อเบื้องนี้นะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ ครับผมตามไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ
นะ
จิ้มไหมหรือไง
ไม่
ดูนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ แบบนี้นะครับเราจะต้องเลาะนะครับเลาะกิ่งกิ่งนะครับ หรือว่าก้านแบบนี้ออกก่อนนะครับนะครับ เพื่อนๆเลาะออกนะครับ เลาะออกให้หมดเลยนะครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการชำใหม่นะครับเพื่อนๆ เลาะออกให้หมดก่อนนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมครับ แบบนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเลาะออกใหม่นะครับ ดูนะครับเลาะออกก่อนนะครับเนี่ย เลาะออกใหม่เลยนะครับตัดให้ถึงโคนเลยนะครับ เนี่ยครับตัดให้ถึงโคนแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับตัดถึงโคนแบบนี้เลยนะครับเนี่ย นำแยกแบบเดี่ยวแบบนี้นะครับจะทำให้ ก้านแบบก้านพวกนี้นะครับใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆก้านแบบนี้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันจะบางไปนะครับเพื่อนๆกิ่งจะเล็กนะครับเนี่ย กิ่งก้านจะเล็กนะครับเมื่อปอกออกมาแล้วครับเนี่ยดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปอกออกมาแล้วครับจะได้ไส้ในนะครับที่ใช้ประโยชน์ได้น้อยน้อยลงนะครับเพื่อนๆเราจะทำให้นะครับกิ่งพวกนี้นะครับใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ย ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยการนำมาเลี้ยงเดี่ยวนะครับ นำมาเลี้ยงแบบเดี่ยวนะครับเพื่อนๆ ถ้าบ้านเพื่อนๆมีนะครับถ้ามันแน่นเกินไปนะครับบ้านเพื่อนๆนะครับ นำไปแยกเดี่ยวเลยนะครับ จะทำให้กิ่งนะครับเนี่ยกิ่งพวกนี้นะครับใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ไส้ด้านในนะครับหรือว่า วุ้นด้านในนะครับที่เป็นวุ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีประโยชน์มากนะครับ ใช้ใช้นำไปใช้นะครับในเรื่องการขายก็ได้นะครับเนี่ยมีประโยชน์นะครับมีคนมาซื้อนะครับ มีคนมารับซื้อนะครับเพื่อนอยู่นะครับปอกให้ขาวแบบนี้เลยนะครับเพื่อน แล้วเราก็มาวัดกับกระถางนะครับเพื่อนๆดูนะครับ มาวัดกับกระถางนะครับ ดูนะครับ เรานะครับ จะใช้นะครับเพื่อนๆ ไม้นะครับเนี่ยไม้เสียบลูกชิ้นนะครับมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปเพื่อยึดนะครับยึดไม่พอเราใส่กระถางนะครับต้นจะได้ไม่เอ็นนะครับเพื่อนๆพอเรารดน้ำนะครับจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเสียบเข้าไปตรงกลางนะครับ ไม่ตายแน่นอนครับเพื่อนๆเนี่ยรากยังอยู่นะครับเนี่ยไม่ตายแน่นอนครับ เดี๋ยวดูวิธีการนะครับการเสียบนะครับเรามาวัดก่อนนะครับเพื่อน วัดนะครับแล้วเราก็ตัดนะครับเพื่อนไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เพื่อให้ต้นไม่โค้งนะครับเพื่อน ดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำมาเสียบนะครับเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ ดูนะครับ ที่โคนนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เพื่อให้รากนะครับ ได้ยึดแน่นขึ้นนะครับ กับดินนะครับแล้วก็ต้นไม่โค้งนะครับ เราจะเสียบนะครับขวางกันนะครับเนี่ยเพื่อนๆขวางแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ไม่มีตายเพื่อนๆ ทำได้เลยครับแบบนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ดูนะครับแบบนี้นะครับจากที่เราเสียบแล้วนะครับเนี่ยเสียบฝางแบบนี้นะครับเนี่ยไขว้กันนะครับเพื่อนๆดูนะครับไขว้แบบนี้นะครับ ดูนะครับเสียบไม้นะครับไม้เสียบลูกชิ้นนะครับมีประโยชน์นะครับ เมื่อเราเสียบฝางแบบนี้นะครับเนี่ย เวลาเราลงไปในกระถางนะครับเพื่อน จะเป็นตัวนะครับ ดูนะครับ จะเป็นตัวยึดนะครับยึดดินนะครับ เพื่อนะครับเพื่อไม่ให้นะครับเนี่ยต้นโค้งนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม้นะครับจะยึดนะครับยึดดินไว้นะครับไม่ให้ต้นโค้งนะครับหลังจากนั้นนะครับ เรานะครับจะวัดนะครับวัดให้ได้ระดับนะครับเพื่อว่าให้ได้ต้นนะครับ ต้นที่โผล่มาขนาดนี้นะครับเพื่อนเนี่ยโผล่พ้นดินมาอ่าเนี่ยครับเนี่ยโผล่มาขนาดนี้นะครับ นะครับดินอะไรก็ได้นะครับเพื่อน ใส่ไปเลยครับดินอะไรก็ได้นะครับ ขึ้นง่ายปลูกง่ายนะครับต้นว่านหางจระเข้นะครับมีประโยชน์นะครับในเรื่องอ่าการ ทำให้ไฟแผลนะครับไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับหรือว่า ใช้ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทำน้ำว่านหางจระเข้นะครับทำให้เรื่องการค้าขายก็ได้นะครับเนี่ยขายได้นะครับปลูกไว้นะครับเพื่อนๆดูนะครับอัดนะครับ อัดดินให้แน่นนะครับเพื่อนๆเพื่อว่าต้นจะได้ไม่โค้งนะครับ ดูนะครับ อัดดินให้แน่นนะครับ ใส่ใส่ไปเลยนะครับดินนะครับ ใส่ไปเลยนะครับเพราะว่าเรามีไม้เลยนะครับรับประกันนะครับต้นไม่โค้งแน่นอนนะครับเพื่อน ดูนะครับ อัดไปเลยนะครับ ตั้งต้นให้ตรงนะครับ แล้วก็อัดดินลงไปเลยนะครับเพราะว่าเรามีไม้เลยนะครับเพื่อนๆ ต้นจะไม่โค้งนะครับถ้าเกิดว่าเรา ไม่ใส่ไม้ลงไปนะครับเดี๋ยวเวลาเราลดน้ำนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยจะหนักนะครับเพื่อนเนี่ยหนักนะครับ จะทำให้ต้นโค้งนะครับ ดูนะครับ เพราะว่าเราแยกมาเป็นต้นเดี่ยวแล้วนะครับเนี่ย จะทำให้ต้นโค้งได้นะครับแล้วก็ล้มได้นะครับไม่ตรงนะครับ แบบนี้นะครับเราไปปลูกนะครับ แบบสวยงามก็ได้นะครับเนี่ย ไปตั้งไว้ตามบ้านนะครับ ตามที่ทำงานก็ได้นะครับเนี่ยแยกเป็นต้นเดี่ยวนะครับสวยงามนะครับใส่กระถางสวยๆนะครับเพื่อนๆกดเลยนะครับกดให้แน่นนะครับ ไม่มีโค้งนะครับเพื่อนดูนะครับเนี่ยไม่มีโค้งเลยนะครับเพราะว่าเราเอาไม้เสียบลงไปแล้วนะครับยึดเลยนะครับยึดแน่นเลยนะครับ ดูนะครับ ดินอะไรก็ได้เพื่อนๆใส่ไปเลยครับนะ สบายสบายครับ ดูนะครับ ดูนะครับเนี่ย ดูนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆดูครับแบบนี้นะครับ จะทำให้ก้านใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะไม่มีการแย่งอาหารจากต้นอื่นนะครับหรือว่ากออื่นนะครับเพื่อนๆดูนะครับเมื่อเราแยกมาเป็นต้นเดี่ยวแล้วนะครับ จะไม่มีการแย่งอาหารนะครับ อาหารก็จะมาเลี้ยงแล้วครับเนี่ยเลี้ยงกิ่งพวกนี้นะครับเนี่ย เลี้ยงกิ่งหรือกาบพวกนี้นะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับ นะครับโดยที่ไม่มีต้นอื่นนะครับมาแย่งอาหารนะครับ ดูนะครับกดให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับไปตั้งนะครับทำให้สวยงามก็ได้นะครับตามบ้านเรือนแล้วนะครับ ดูนะครับต้นไม่มีโครงเลยครับเพื่อนๆดูนะครับเพราะเราใส่ไม้ไว้ด้านล่างแล้วนะครับใส่ไม้ยึดไว้ด้านล่างแล้วนะครับ นะครับลงว่านหางจระเข้ลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะรดน้ำนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ รดน้ำนะครับเพื่อนๆดูนะครับ รดน้ำนะครับ สองสามวันลดทีก็ได้นะครับเพราะว่าว่านหางจระเข้นะครับ ต้องการน้ำอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่สมควรลดเยอะนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำไปตั้งนะครับตั้งโชว์นะครับที่ในบ้านของผมนะครับอันนี้นะครับแต่ว่าว่านหางจระเข้นะครับต้องการแดดนะครับ วันหรือสองวันนะครับเราควรจะนำนะครับนำว่านหางจระเข้นะครับ ต้นต้นที่เราเอ่อที่นำเอาไปไว้ในบ้านนะครับหรือว่าตั้งในที่ร่มนะครับนำมาตากแดดบ้างนะครับเสร็จแล้วนะครับต้นนี้นะครับผมจะนำไปเป็นไม้ประดับนะครับ ดูนะครับ จะนำเป็นไม้ประดับนะครับแยกออกมาเป็นกอเดี่ยวนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ใส่นะครับใส่หินโชว์นะครับเพื่อนๆหินเกล็ดโชว์นะครับ ดูนะครับโรยลงไปเลยครับเพื่อนดูนะครับ ทำสร้างความสวยงามนะครับเพื่อนดูนะครับ สร้างความสวยงามนะครับให้บ้านเรือนของเราได้นะครับเพื่อนๆว่านหางจระเข้นะครับ ปลูกทำเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ นำมา แก้แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกก็ได้นะครับเพื่อน ดูนะครับ ต้นนี้นะครับผมจะนำเป็นมาเป็นไม้ประดับในบ้านผมผมนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับเพื่อนๆดูนะครับ สวยงามนะครับ ดูนะครับเราจะเลี้ยงนะครับให้กลีบของเขานะครับนะหรือว่าก้านของเขานะครับใหญ่ขึ้นนะครับ ดูนะครับ สวยงามนะครับเพื่อน นำไปทำแบบผมก็ได้นะครับนะผมแนะนำนะครับเพื่อนดูนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับนำไปใช้ประโยชน์นะครับในบ้านเรือนของเพื่อนๆนะครับ ก่อให้เกิดเงินเกิดทองได้นะครับเพื่อนครับผมคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม